สวัสดีครับรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ มาแล้ว แดด สองทีสองทีใครต้องการ ไปซิ่งใช้งานครับ รถเก็บใหม่ทั้งคันครับเครื่องฟิตใหม่ ตัวโครงเป็นมิเนียมครับ เดี๋ยวทำชุดยึดตัวนี้ให้นะครับมันจะสั่นๆหน่อยตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ ล้อยางใหม่ เครื่องเงียบ กล่องเป็นกล่องใหญ่ของแดด รถจดทะเบียนปีเดี๋ยวให้ดูเล่ม ปีสี่สิบครับ นี่ครับชุด ไล่เบาไล่เบาไล่เบา ชุดโครงหลังเป็นมิเนียมนะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยสวยๆแล้ว ใครที่ชอบสองทีจัดเลยเล่มชุดโอนครบราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับแดด เก็บใหม่ทั้งคัน ชุดไฟ ทำใหม่นะครับสปริงแดง สี่ตัว กำแทบไม่เข้าโอ้ ยกแน่นอน โอ้โหสุดแข็ง ใช้สองทีจัดไป เสียงแตก สนใจยังไงแวะมาดูรถจริงได้ครับในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับราคานี้มีเล่มชุดโอนครบ สนใจยังไงแวะมาครับ ใครที่ชอบแนวนี้จัดได้เลยสองที สวยๆอัม ชุด ชุดโครงหลังเป็นมิเนียม ตัวนี้เดี๋ยวใส่ชุดยึดให้ครับ สภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยครับแดดแดดแดด เอฟ ซี ที่ชอบจัดไปใช้งานครับดูรถได้ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม เบอร์เดิมครับ